สอบตกอดซื้อสกุชชี่ทำยังไงดีคะ ขอตัวช่วยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ใกล้จะสอบแล้วใช่ไหมคะ ประมาณอาทิตย์เดียวก็จะสอบแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดว่ามีใครยังไม่พร้อมบ้างไหมคะเจนี่แหละค่ะคนแรกเลยที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับสอบที่กำลังจะมาถึงนะคะคือถามว่าตั้งใจเรียนไหมก็เรียนนะ แต่มันเหมือนกับว่ามันขาดอะไรบางอย่างไปค่ะทำให้รู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมการสอบสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยากจะหาตัวช่วยนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูวิธีทำให้สอบผ่านและได้ซื้อสกุชชี่กันดีกว่าค่ะวิธีที่1
เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ในเซลล์มีแฟลเจลลัม พลาสมาเมมเบรน โกลกิคอมเพล็กซ์ ไลโซโซม โครมาติน ไมโครทูบิวเลส คอนทริโซ
โอ๊ยทำไมจำไม่ได้สักทีเนี่ยวิธีที่2จดยังไงก็จำไม่ได้ โอ้ยวิธีที่3
เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดในสิ่งมีชีวิต เซลล์คือส่วนที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เซลล์คือส่วนที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต
เซลล์คืออะไรนะวิธีที่4นะคะ
Interest rate อัตราดอกเบี้ย interest rate อัตราดอกเบี้ย interest rate อัตราดอกเบี้ย เทอมระยะเวลาในการเป็นหนี้ principal เงินต้น interest rate อัตราดอกเบี้ย เทอมระยะเวลาในการเป็นหนี้ principal เงินต้น interest rate อัตราดอกเบี้ย เทอมระยะ
เฮ้ยแก1หารรูท2บวกรูท3บวกรูท5ได้เท่าไหร่วะฮะ แกก็ทำไม่เป็นใครจะสอนฉันได้ละนี้อ่ะ เห็นไหมนะคะด้วยวิธีไหนไงเราก็ต้องการตัวช่วยค่ะวันนี้นะคะเฟย์มีตัวช่วยมาปันให้เพื่อนๆทุกคนค่ะขอแนะนำ Book Paker และเนี่ยคือตัวช่วยตัวแรกของเฟย์นี่นะคะจะเป็น Study Buddy นะคะเป็นสมุด planner นะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยวางแผนเรื่องการเรียนนะคะวางแผนว่าเราควรจะแบบทำอะไรก่อนอะไรอย่างนี้หรือว่าเราควรจะฝึกทำแมทข้อไหนก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งข้างในนะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะ เห็นไหมคะ สำหรับ Study Buddy เนี่ยจะมี option กว่า 10 อย่างเลยนะคะซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยนะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะจะเป็น goal setting นะคะเป็นการเขียนเป้าหมายด้านการเรียนของตัวเองนะคะว่าเราอยากจะแบบมีเป้าหมายว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่คือถ้าสมมุติว่าเราแบบไม่รู้จะถามใครหรือไม่รู้จะปรึกษาใครเขียนลงในเล่มนี้ได้นะคะแล้วจะมีคำตอบแบบวางแผนให้เราทำให้เรารู้ว่าแบบเราควรจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอันนี้นะคะคือจะเห็นได้ชัดเลยนะ exam schedule นะคะก็คือเป็นตารางสอบนั่นเองซึ่งจะช่วยทำให้เราแบบเขียนนะว่าวันนี้มีสอบอะไรบ้างควรจะเริ่มติววิชาไหนก่อนวิชาไหนติวเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถติ๊กได้ที่ช่อง done ได้เลยนะคะตัวช่วยต่อไปนะคะที่ทำให้เฟย์เรียนและเข้าใจมากขึ้นนะคะนี้เลยนะคะจะเป็น ledger book นั่นเองสมุดเหมือนกับจดข้อมูลที่เราเรียนทั้งหมดนะคะสมมุติเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องเซลล์นะคะนี่นะคะมันก็จะมีเป็น main idea Note แล้วก็ Summary นะคะ Summary ก็คือเป็นเหมือนกับการที่เราจะมาสรุปว่าครูสอนอะไรไปบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราจะสอบเรามาเปิดเล่มนี้อ่ะแล้วเราสามารถอ่านสอบได้เลยนะคะ ดีกว่าที่เราจะไปเปิดหนังสือแบบปึ้ง200 หน้า เพื่อที่จะออกกับข้อสอบแค่แผ่น 2 แผ่น ซึ่งมันจะง่ายกว่าเยอะนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวช่วยดีๆนะคะ ที่ทำให้สอบผ่านนะคะแล้วก็ได้ซื้อสกุชชี่เรื่อยๆนะคะ น้องๆหลายๆคนถามมาว่าทำไมพี่เฟย์ซื้อสกุชชี่เยอะจังนี่แหละค่ะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เฟย์ได้ซื้อสกุชชี่นะคะ ถ้าสอบผ่านได้ซื้อของนะคะ ถ้าสอบไม่ผ่านก็ไม่ให้ซื้อของนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการลงโทษนะคะเพราะว่าน้องๆหลายๆคนก็เป็นนะสอบตกแล้วแบบไม่ได้ซื้อของ แนะนำของดีนะคะลองเข้าไปดูได้นะคะ ไปลองติดต่อสั่งซื้อได้ไม่แพงนะคะแถมยังช่วยให้เราสอบผ่านด้วยนะคะฝากด้วยนะคะนี่มีของดีต้องบอกต่อนะคะสำหรับใครที่ซื้อ Study Set แบบนี้นะคะ และมาจาก channel ของเฟย์นะคะสนใจจะสั่งซื้อเซตนี้มูลค่า 650 บาทเนี่ย แล้วใช้โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจาก channel เฟย์นะคะ ก็จะสามารถรับฟรีไปเลยนะ เป็นสติกเกอร์นะคะ มูลค่า 129 บาทไปเลย หมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ ก็มีเวลาอีกประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็ยังไปสั่งซื้อได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ก็ถ้าเป็นการแสดงหนังที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่าเป็นการรีวิวที่แย่หรือพูดมากเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ดูคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ